สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านค่ะ แล้วก็สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เด็กๆเรียนกับครูอางค่ะ ในหน่วยสัตว์โลกน่ารักค่ะ และวันนี้ควางมีกิจกรรมสร้างสรรค์มาฝากเด็กๆหนึ่งกิจกรรมนะคะ นั่นก็คือกิจกรรมการพับกระดาษ เดี๋ยววันนี้เราจะพับกระดาษเป็นรูปสุนัขจิ้งจอกกันค่ะ เด็กๆอยากทำกันหรือยังคะ ควางมีตัวอย่างผลงานการพับกระดาษและวาดภาพต่อเติมสวยงามไหมคะเด็กๆ เป็นฝีมือของควางเองค่ะ เด็กๆเองก็ทำได้นะคะเด็กๆ แต่ก่อนอื่นที่เราจะทำเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนในการพับกันค่ะ ขั้นตอนในการพับมีทั้งหมด 4 ขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนแรกให้เด็กๆพับมุมแหลมขึ้นไปจรดกับมุมแหลมค่ะ ขั้นตอนที่ 2 ให้พับมุมแหลมลงมาด้านล่างชิดขอบด้านล่างนะคะ ขั้นตอนที่ 3 ให้เด็กๆพับปีกด้านข้างขึ้นไปทั้งสองข้างค่ะ และขั้นตอนที่ 4 ให้เด็กๆกลับด้านค่ะ ตอนนี้เราจะได้ใบหน้าของสุนัขจิ้งจอกแล้ว แต่ว่าเด็กๆต้องวาดภาพต่อเติมนะคะ วาดดวงตาและจมูกของสุนัขจิ้งจอกต่อเติมค่ะ เด็กๆอยากทำกันหรือยังคะ ถ้าเกิดอยากจะทำแล้ว เดี๋ยวเราไปดูวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำกันเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำนะคะ อย่างแรกที่เด็กต้องมีเลยก็คือกระดาษสีนะคะ รูปทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ดินสอไม้ค่ะ พู่กันอันนี้ใช้ทากาวนะคะ กาวลาเท็กซ์นะคะ หรือว่าเด็กๆจะใช้เป็นกาวน้ำหรือกาวแท่งก็ได้ค่ะ สีไม้ค่ะ ใช้ระบายสีตกแต่งให้ภาพสวยงามค่ะ และสุดท้ายนี่ก็คือใบงานสำหรับติดผลงานการพับกระดาษของเด็กลงไปค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนการพับกันเลยนะคะ ตอนแรกของการพับนะคะ เด็กๆจะต้องวางมุมแหลมของกระดาษหนึ่งด้านนะคะ ชี้มาที่ตัวเอง เสร็จแล้ว ให้เด็กๆพับจับตรงนี้ค่ะ พับมุมแหลมมาจะหลดกับปลายมุมแหลมของอีกด้านหนึ่งฝั่งตรงข้ามนะคะ เสร็จแล้วรีดกระดาษด้วยการลูบ จากตรงกลางไปที่ขอบของกระดาษนะคะสองด้านเลยนะคะเด็กๆ หลังจากนั้นเสร็จแล้วให้เด็กๆจับมุมแหลม ฝั่งใดฝั่งหนึ่งฝั่งเดียวนะคะ มาจะหลดกับอีกด้านหนึ่งให้ปลายของกระดาษจะหลดกันเท่ากันนะคะ เด็กๆเอามือจับไว้แล้วอีกข้างหนึ่ง ลูบกระดาษแล้วกดลงนิดเดียวค่ะ แค่ตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วก็คลี่กระดาษออก แล้วหลังจากนั้นเด็กๆจับมุมแหลมตรงนี้ค่ะ จับเอามาจรดลงตรงนี้เลย ตรงที่เด็กๆพับเมื่อกี้นะคะ เสร็จแล้วก็ รีดกระดาษจากด้านตรงกลางไปด้านขอบทั้งสองข้างค่ะ หลังจากนั้นจับมุมแหลมตรงนี้นะคะ ด้านข้างพับขึ้น อีกด้านพับขึ้น ให้ปลายของกระดาษห่างกันประมาณ1ข้อนิ้วมือของเด็กๆนะคะ เสร็จแล้วก็รีดกระดาษ ทั้งสองข้างเลย ตอนนี้เด็กๆได้แล้วค่ะ สุนัขจิ้งจอก แต่ว่าไม่มีดวงตาไม่มีจมูกเลย เดี๋ยวเรามา วาดต่อเติมกันค่ะ ตอนนี้เราได้สุนัขจิ้งจอกเรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ว่าตอนนี้ได้แค่ใบหน้า เดี๋ยวเราจะไปวาดต่อเติมตัวของสุนัขจิ้งจอกนะคะ เดี๋ยวเราใช้กระดาษ อันนี้ค่ะใบงานของเรา เราจะทากาวด้านหลังแล้วก็ติดลงไป แล้วหลังจากนั้นเราก็จะใช้ดินสอวาดตัวของสุนัขจิ้งจอก แล้วก็ใช้สีไม้ระบายสีให้สวยงามค่ะ หลังจากที่ทากาวเสร็จแล้วนะคะ เราก็กลับด้านขึ้นมา เอาด้านที่มีใบหน้าของมันขึ้นมา ติดลงไปบนกระดาษนะคะ แล้วก็เอามือกดกด กดกดให้กระดาษสีติดกับกระดาษ ข้างล่าง ตอนนี้ กระดาษของเราติดกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาทำขั้นตอนต่อไปนั่นก็คือการวาดตัวของสุนัขจิ้งจอกค่ะ วาดเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆก็จะได้ภาพนี้เป็นสุนัขจิ้งจอกที่มีลำตัวค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เด็กๆก็ต้องระบายสีตกแต่งให้สวยงามค่ะ เดี๋ยวเราใช้สีไม้ในการระบายนะคะ เมื่อเด็กๆระบายสีเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆก็จะได้ออกมาเป็นภาพนี้สวยงามค่ะ สีสันสวยงามมากเลย
ทำได้ไหมคะเด็กๆหลังจากที่เด็กๆดูคลิปวิดีโอสาธิตวิธีการพับทำได้ไหมคะ สนุกไหมคะเด็กๆและเกิดว่าเด็กๆยังทำไม่ได้พับตามไม่ทันนะคะ กวางมีภาพขั้นตอนในการพับให้เด็กๆได้ทบทวนค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะกวางมีกิจกรรมการพับมาฝากเด็กๆเพียงแค่นี้ค่ะ แต่ว่าความยังมีกิจกรรมสร้างสรรค์กิจกรรมอื่นๆนะคะให้เด็กๆได้ติดตาม ถ้าเกิดเด็กๆชอบอย่าลืมติดตามวิดีโอการสอนเรื่องอื่นๆนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ